สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงหลวงพ่อทวดวัดศิลาลอยพิมพ์เล็กกันครับ พิมพ์นี้ทำไมน่าสนใจ เพราะว่าเป็นพิมพ์ที่ว่า พระท่านแสงวัดศิลาลอยสร้างเอาไว้น้อยมาก แล้วก็พบเจอในตลาดน้อยสุดๆเลยครับ พระหน้าตาเป็นไงมาดูกันนะครับ พระเนี่ยเป็นทรงสันฐานสี่เหลี่ยมคางหมู รูปทรงเล็กกระทัดรัด แบบ ไซส์เนี่ย จะต่างกันเกือบครึ่งหนึ่งของพิมพ์ใหญ่เลย พบเจอน้อยมากครับ อัตราส่วนน่าจะแบบ ยี่สิบต่อหนึ่งองค์ หรือว่า ห้าสิบต่อหนึ่งองค์ด้วยซ้ำ เนี่ยครับ มาดูนะว่าเทียบกับพิมพ์เล็กวัดพระโคะแล้วเนี่ย พระทั้งคู่แทบจะเป็นพระฝาแฝดกัน เพราะว่าพ่อท่านแสงเป็นคนแกะพิมพ์ทั้งสอง ทั้งสองพิมพ์ออกมา ขนาดไซส์เท่ากัน ศิลปะเดียวกัน มวล วัตถุมวลสารใกล้เคียงกันครับ ดูนะครับว่าแต่ว่าเราไม่หาศึกษา พระวัดศิลาลอยพิมพ์เล็กเนี่ยหาศึกษาได้ยากมาก และแทบจะไม่มีแทบจะนับคนได้ที่ว่า รู้จักหรือว่าเคยเห็นในสมัยก่อนนะครับ ในสมัยนี้ก็ข้อมูลข้อมูลข่าวสาร มีมากขึ้น การรับรู้มีมากขึ้นก็เนี่ยครับถึงได้มาศึกษากันดูนะครับว่ารอยตัดรอยเนี่ย พิมพ์เห็นไหมครับว่าพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กต่างกันมากเลยนะ ขนาดไซส์ต่างกันมากเลยครับ แล้วก็เมื่อเทียบกับพิมพ์เล็กวัดพระโคะแล้ว ขนาดไซส์น่ารักใกล้เคียง ความ อ้วนล่ำหรือว่าลึกเนี่ยอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่า อ่าก็เรียกอะไรความหายากนี่หายากมากกว่าครับ ถ้าพบเจอพิมพ์เล็กวัดศิลาลอยเนี่ยครับอย่าปล่อยให้หลุดมือเด็ดขาดนะครับ ถึงแม้ราคาเช่าหาเขาจะสูง สูงมาก แต่ความหายากก็หายากมากเช่นกัน ถ้าเกิดปล่อยผ่านไปหนึ่งองค์ ท่านอาจจะต้องกลับมานั่งเสียดายไปอีกหลายๆปี สุดท้ายนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามนะครับ จะทำจะนำความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาให้ทุกท่านได้ได้รู้จักได้เรียนรู้พระเมืองสิงห์พระกันต่อไป ว่าวันหน้าจะมีพระอะไรน่าสนใจ อะไรอีกก็ขอให้ติดตามทุก ทุกคอยติดตามต่อไปนะครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가.